นี่ เมื่อเวลามันรู้ปั๊บเนี่ยรู้ปั๊บเนี่ยรู้บุพเพวาสญาณญาณรู้ปั๊บเนี่ย มันจะรู้ทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะเห็นทั้ง3ตัวเนี่ย
เห็นเป็นอันเดียวกันไหม
บัว ญาณตัวนี้เมื่อไม่เห็นน่ะมันว่างแล้วเห็นสิ มันจะนำตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่ใจใจตัวนี้เนี่ยเสียเข้ามาสู่รูป มันจะเอาสัญญาตัวปัจจุบันของอดีตอนาคตเนี่ย เข้ามาสู่ใจใจเขาจะเข้าไปยึดรูปเนี่ย
ก็คือไล่จากความละเอียดลงสู่ความหยาบ
เข้าใจวะ
ได้เลย
ไงลูก
มันจะเข้าไปตัวนี้มันจะเข้าไปน้ำกันเพราะเลยเนี่ย
เข้าไปสู่รูปที่หยาบ
เนี่ย
เลยเป็นตัวเป็นตนอันนี้เลยกลายเป็นฌาน
เข้าใจวะ แม่นวะ
เข้าใจไหม นี่แหละจากเปลี่ยนจากญาณเป็นฌานโดยอัตโนมัติเลย
เนี่ย นี่คือญาณเนี่ย คือมันจะอดีตปัจจุบันเนี่ยมันเข้าไปชุดรูป
อืม
เพราะอะไรเพราะรูปนี้มันว่างแล้วเนี่ย
เข้าใจไหมแม่ตุ๊ เข้าใจเนาะ
ครับ มัน
ใจตัวนี้ก็ว่างแล้วเนี่ยแต่ว่าธาตุตัวนี้ก็ว่างแล้วเนี่ย ต่อไปยึดบัดเนี่ย
แต่ยังไปเอา
มันปรุงแต่งบ่ได้บัดเนี่ยมันจะไม่เอาอดีตอนาคตเนี่ยไปเป็นสัญญาเขามาหาสู่ใจใจกับเขามาสู่
โดยที่ตัว
ตายวะ
เพราะแค่
เจ้าของไม่รู้ตัว
อาศัยยึด
เมื่อยึดบุพเพแล้วมันก็รูปก็ทุกข์นั่นแหละหา
คือมันไม่มีลมไง
เอาสัญญามาใส่ปัจจุบันรูปนี่ไม่หา
อันนี้เขาเรียกว่ามันไม่มีลมไม่มีปัญญาไม่มีปัจจุบัน เป็นปัจจุบันที่รู้ไม่ใช่ปัจจุบันที่ละที่อยู่กับความว่างของปัจจุบัน
คือมันยึดบ่ได้สามตัวนี่ยึดภพนี่
เข้าใจไหมแม่ตุ๊เข้าใจเนาะ
เข้าใจว่าบอกมั้ยสิ
สติปัฏฐานไม่รอบ
พออยู่กับปัจจุบันที่ว่างแล้วถูกละแล้วเป็นไงไม่มีอะไรเกิดเลยใช่ไหมทั้งบุพเพทั้งเจโตทั้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเลย
บ่มี คันรอบแล้วบ่มี
ฌานเชิญไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลย
อย่าง นี้
เห็นเป็นลม
สติปัฏฐานไม่รอบใช่ไหม
มันอยู่ในระบบของญาณ
เห็นลมชัดเห็นชัด
นี่ล่ะนี่แหละมันรอบมันบ่ได้
นั่นแหละ สติสมาธิจะชัด
มันไม่มีอะไรเลย
คัน
มาก
ชัดชัด
ทาเจ้านี่คันทาเจ้านี่
ปัญญาวิปัสสนาขันธ์อย่างเดียว
ถ้ายึดบ่ได้ว่างบ่ได้เนี่ย
แล้วลมเนี่ยพอมันท่อน้ำ
มันจะไปเอาภพอดีตอนาคตเนี่ย
ฟูฟูแบบลง
มาใส่ใจใจรู้แล้วใจก็จะเอามาใส่รูป
และปัญญาวิปัสสนาขันธ์ในการละเหตุอย่างเดียวละรูปนามอย่างเดียวใช่ไหมนั่นแหละนี่คื
ใส่ มาใส่รูปเลย รูปนี่ก็จะ รูปนี่ก็ยึดมันว่า
อสิ่งที่
โอ้กูเกิดชาตินั้นกูไปโยหันโยนี่สัญญาเกิดขึ้นกับสุขกับทุกข์พอใจว่าพอใจกูตายทั้งท่านรูปนี่เสีย
ต้องเดิน
สัญญาตัวนี้มันคำว่า ซ้ำชัดเนี่ยกูตายโยหันกูตายนี่เกิดนี่จักภพจักชาติมีโลกท่านมีโลกท่านนี่ เอาสัญญาตัวนี้เขาไม่หนี ใจตัวนี้ยึดมาแล้วเขานี่สรุปนี่ปั๊ดแม่นบ่
ใช่
เตะเห็นกันไหม
แต่ในขณะที่รวมเนี่ยครับมันก็ว่างหมดเหมือนกัน
ว่างหมดก็
แต่มันไม่ว่าง
ว่างหมดแล้ว
มันถึงได้หลงไงลูก
แต่มันยึดมันยึด
มันจะได้หลงได้ล่ะ
แต่มันยึด
เนี่ยเขาเรียกว่าอวิชชาไงลูก
ครับ
อวิชชาในความแจ้ง
อืม
เข้าใจไหม
นี่แหละ
แจ้งแล้วยังโง่ในความแจ้งอ่ะพูดได้
นี่แหละ บักแจ้งเนี่ยคู่มืดอ่ะ
สาธุ
บักมืดไอ้แจ้ง
หนูไม่เรียกมืดหนูเรียกโง่พวกโง่
แต่พอสติปัฏฐานรอบปุ๊บจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นปัญญาญาณ
ตัวนี้รูปตัวนี้พบรูปนี้ก็ ไม่มีโลภโกรธหลงแล้ว
ครับ
ใจนี่ก็ รู้ดีรู้ชั่วไม่ยึดดียึดชั่วแล้วว่างก็ไม่ยึดแล้ว
อันนี้คือถ้าสติปัฏฐานรอบ
ใช่ลูกใช่
ธาตุตรงนี้เนี่ย ดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณก็รู้ว่าธาตุตรงนี้เนี่ย เป็นภพแล้วเกิดขึ้นแล้วเมื่อระวางแล้ว
มันก็ถูกวาง
ถูกวาง
ถูกวาง
ถูกวางเพราะอะไร เพราะตัวนี้รอบ เพราะตัวนี้รู้ รู้ตัวนี้สติสมาธิปัญญาละฐาน
ครับ
คือละสติละรูป
เราอยู่ตรงแก้วนี่
เบิ้งเจ้าของเบิ้งเจ้าของเลย
ครับ
ดูเจ้าของลูกดูเจ้าของ
สติละรูป รูปละสติ
ครับ
สมาธิ ละปัจจุบัน
ดูเจ้าของนะ
ปัจจุบันเนี่ย ก็คือความว่าง ความว่างตอนนั้นเนี่ยเป็นความรอบของปัจจุบันของรู้
ถ้าดูรู้นี่จะทำผลเลยนะ
ครับ
เนี่ย
ดูดี
ครับ
รู้ตรงนั้นเนี่ย วางรอบและรู้รอบและรอบรู้รู้นี่ก็ว่าง แต่รู้อยู่
ๆอืม เออโอเค
จากนามเข้าสู่ธาตุใช่ไหม
จ้า
จึงหายกัด โลภโกรธหลง หลงโกรธโลภไง ทุกอย่างนี้ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่มีความพยาบาท
ไม่มีการพยาบาทซึ่งกันและกัน
อ่า
เพราะมันก็นั่นอยู่มันไม่มีอะไร
มันว่างอยู่ทุก
ใช่ใช
แล้ว
ทั้ง่ทุกฐาน
เนี่ย
ว่างอยู่แล้ววนอยู่
เนี่ย
ว่างตลอด
อันนี้สรรพสัตว์ก็จะไม่พยาบาทผูกพยาบาทซึ่งกันและกัน
เนี่ย เนี่ยนี่เสีย
หลักๆคือจะมี3 อันนะครับ
เพราะมันอยู่ตรงนี้ได้
แล้วก็นี่แหละภพทั้งสาม
รูปนามแล้วก็ธาตุ
ดูตัวเองเลย
เนี่ยเสีย
ตอนนี้ทรงอยู่ในเนี้ยมันจะรู้เลย
จะเห็นเลยมันแต่สิรู้เรื่องรู้ละ มันว่ามันรู้เลยเนี่ย
ครับ รู้ตาม